ศูนย์ศิลปชีพเนี่ยเกิดขึ้นจากที่สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะทรงเสด็จตามไปแล้วก็ได้ไปเจอผ้าพี่ก็เลยมีไอเดียว่า พี่จะทำ textile map คือแรงบันดาลใจหลักๆเนี่ยก็เนี่ยแหละค่ะก็คือว่าอยากตั้งใจที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับศูนย์ศิลปชีพที่ให้คนเข้าถึงได้จะทำยังไงให้คน สื่อถึงง่ายว่า เดินตามเสด็จจริงๆ ก็เลยคิดว่าแผนที่ประเทศไทยนี่แหละ แต่ละจุดเนี่ยคือเป็นแต่ละจังหวัดจริงๆนั่นคือแต่ละจังหวัดที่ท่านทรงเสด็จตามไป
ได้ทำงานกับพี่มุกก็เพราะว่าพี่มุกก็โทรมามีเวลาไม่มากหรอกครับมีเวลาแค่10 วันในการที่ทำงานชุดนี้พี่มุกก็เล่าเรื่องของการได้รับแรงบันดาลใจในการเอาผ้าที่ท่านสมเด็จพระพันปีหลวงท่านทำเกี่ยวกับผ้าทั่วประเทศ ซึ่งผ้าเนี่ยตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้มีความหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นเส้นใยจากพืชหรือเส้นใยจากสัตว์ผมเองเป็นงานจักสานเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้มีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน
จริงๆแล้วมันเหมือนกับ สำเนียงเวลาคนพูดเนี่ยภาคกลางก็พูดแบบหนึ่งภาคเหนืออีสานพวกเราสำเนียงต่างกันหมดคือพี่มองว่าภาคของแต่ละภาคเนี่ยค่ะมีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์ของแต่ละภาคซึ่งต่างกันภาคใต้อย่างหนึ่งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางก็เป็นทอผ้าคนละแบบ
ผมได้รับแรงบันดาลใจจากภาพเขียนของท่านอาจารย์เฉลิมชัยที่ทำปลาช่อนก็เลยใช้เรื่องของภาพจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ในวัดของทางภาคเหนือนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะทำไว้ก็คือว่าเป็นเรื่องของการใช้หัตถกรรมที่อยู่ทั่วประเทศจริงๆในการที่ทำให้ตัวนี้สำแดงออกมาเป็นรูปทรงที่สัตว์ที่น่ารักก็คือปลาที่เราพยายามที่แสดงจุดเล็กๆว่าเรามีความสมบูรณ์ทางอาหารการกิน เรามีความสมบูรณ์ทางด้าน หัตถกรรม
จริงๆสิ่งที่พี่อยากจะบอกเนี่ยก็คือว่าผ้าไทยเนี่ย สวยมากแล้วก็มีเอกลักษณ์แต่ละจังหวัดแต่ละภาคพี่เชื่อว่ามีนักท่องเที่ยวหลายๆคนและศิลปิน เชื่อเลยว่าจากต่างประเทศต้องอยากมาดู
สร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้คนที่มาเที่ยวงานพารากอนนะครับแล้วก็มาเชิดชูเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองในช่วงเวลาที่ท่านสมเด็จพระพันปีหลวงท่านมีอายุครบรอบนะครับแล้วท่านยังปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับการทำหัตถกรรมอยู่แล้วทุกคนยังระลึกถึงท่านคิดถึงท่านเพื่อจะทำงานเหล่านี้ต่อไป